นะทุกคน เรายังแรงกับเพื่อนหมดเลย
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
ไม่เหลือครับ
ไม่ชอบครับ
คนนี้ เก็บอาการตลอดครับ ก่อนลาดีกว่าว่าสั่น
เป็นแม็กเก็ตที่คมที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นแบบนี้อะ เอาเมื่อกี้ไม่เสียแรงเลยนะเมื่อกี้
ใช้การเลี้ยงคนมาได้
ตอนมาเจอที่หอนาฬิกาดิ
ไปฟังเธอครับ เสียงรบรบกวนเยอะนะคนดูไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ มันมัน
เป็นอะไรตะวันเป็นบ้าเหรอบ้าคลั่งเหรอ
หัวร้อนอ่ะไอ้ชิบหาย
บอกแล้วอย่าให้เกมเล่นเรา
อืม มัน สุด
ไอ้สัตว์น้ำลาย บ้า
ระวังเรื่องบนบ้านมีตัว
เออ
อุ้ยอุ้ยตัวเยอะตัวเยอะตัวเยอะระวังเยอะ มันโตยิงไม่ตาย ถอยก่อนถอยก่อน ขอปืนว่าเลย
เป็นแบบไหน ลองโกยไอ้ที่
เอาเอามึงด่าใครนี่ อะไร เดี๋ยวไอ้มึง ยัง ขาดหนึ่ง มาดิ
เลิกพูดได้ไหม เฮ้ย เลิกพูดดิ มึงบ่นเลยเนี่ยโฟน
พงศธรจันทแสนนี่คือใคร
ไอ้ไข่อะกู เพลง
ว่าหลงไม่ได้สัตว์ ยังไม่
โง่ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงบ้า
นี่นะ
แค่ทำท่าเฉยๆก็ได้
ไข่
โอนเอาเก้าอี้ให้คุณแตกกัน ไม่ไหนนะ
ว่า
โอน
เอา
เอาไม่ได้ดีครับกับทุกละ โอน
โฟน
เอาเก้าอี้ให้คุณแตกกัน
ฮะ แล้วเก้าอี้ตกใจกันเนี่ย แอบวาวุ่นว่ะ
ขอยืนยันนะคนดูขอไม่พูดนะ ทีนี้อาจจะเงียบนิดนึงนะ ยืนยัน ไอ้เพื่อนข้างๆอ่ะจะโดนตีนผมไหมตรงเลย ขออนุญาตที่มีคำหยาบนะคนดู
ตอนไหนกันจุ๊บตอนไหนกัน
โอเคโอเค
ทรงจัดอะทรงจัดอะ ข้างตัว โง่ไอ้เหี้ยกระจอก จอกจัดไอ้สัตว์เชี่ยไก่ ตบแม่งเลยเหี้ยเนี่ย
มีคนโดนตีแน่แบบเนี้ย คันคัน คัน
โง่
โอ้ยคันคัน อืมคันคัน
โอ้ โห
คันคัน
โง่ไอ้เหี้ย กระจอก
โอ้อะไรเนี่ยกูว่าแล้วแม่ง
ขออนุญาตไม่เปิดปล่อยไป
มันจะเข้าไอ้ยี่หลุดตัวเดียวมึงไง
เโง่ไอ้ควาย
แม่งกด
เปิดแม่งเลยไอ้สัตว์
ว่าต้องมีคนตายแล้วว่าวันเนี้ย ตายเพราะป่าเนี่ยโอ้ยโดนแน่ผมว่าตรงเนี้ย ไอ้บอทที่แม่งแบบปากดีๆอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งว่าตายหาย
คิดว่าเฟี้ยวโดนกระเจียวกูฟาดปากอ่ะชิบหาย
ตบแม่งเลย
เอาไม่ได้ชัดหยิบแม่
พูดเยอะพูดเยอะ พูดเยอะเลย
ขอร้อนอยู่เลย
โง่
เชี่ย
พูดไม่ตาย
ตายไปสายเนี่ย เออ
โอ้ยโอ้ยไอ้ตอน ไอ้ชี้นี่ไง ควายมึงอะพูดเยอะ ไอ้เหี้ยนี่ ปัญญาอ่อนควายพูดเยอะ มึงไง มึงอะกระจอก
ขออนุญาตแคมป์นะคนดูขออนุญาตแคมป์
มึงกระจอก กระจอก แคมอะไรแคมอะไร
โง่
กระจอกไม่รู้อะไรครับน้อง
รู้อะไรรู้อะไร
รู้อะไร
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 อ่ะ
รหัสหนึ่ง
เวลห้าเก้า
มึงใช้รหัส
ใช่ ใช่ U N ใช่ U S Y ใช่ U N ฟ้าฟ้า ฟ้า E ของ I N ใช่ มา เป็นตัวละคร บอกว่า ไม่รู้ เรื่องมี
มี
เคยเจอกันอยู่เคยเคยเจอแต่ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
แอด
กูไม่ได้รับใครเลย
รับครับกูเห็นอยู่ครับ
มึงดูมึงดูชื่อ
เดี๋ยวนะเฮ้ยมีตัวว่ะ
นี่เลย
นะ ดูดิ
ควายไม่รู้
ดูดูดู
สองวันที่แล้วนะ
เนี่ย เนี่ย
ดูครับ
ดูอะไรดู
โซฟี
ห้าเก้า
เวลห้าเจ็ดครับ
เฮ้ยเขาจบลงไป
กดดี
ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บแป๊บแป๊บ กดกด รออะไรเนี่ย
โอ้โหมีตัวอีก
ชิตะ วางศัตรูวาร์ปแล้ว ไม่ได้วะ เพลงเน่า เพลงที่อะไรมันร้องไปกับฟ้าเน่า ฟังเพลงอื่น
เสือก ขอโทษได้ไหมล่ะ
ฟังนางฟ้ากับควาย
อันนี้ฟังเลย มีนางฟ้าองค์หนึ่งกำลังงงหา
นางฟ้ากับควาย นางฟ้ากับควาย
เข้าโหมีตัวอีก
อ่ะแล้วมึงไม่กดสองนะมึงเมาอะไรเนี่ย ไอ้เพียวไอ้เพียวเพียวแม่งไก่เลยไม่กดสอง ช่วยตัวเองนะ เอ๊ะคือมีแค่น้อยเวลาที่เธอใช่ไหมตอนก็เคยดูอ่ะ
ไม่เห็นเลยวะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
เสียงมีสด มาคนดูฝีมือมาแล้ว
สี่มือด้วยเหรอคนดู
โกโกแบนแบน
ไอ้เฟียวตายคนแรกนะไอ้เฟียว
โอ้ย
จ่ายนะ
ผมผมไม่เชื่อเก้าอี้หักไอ้สัส
ขี้อะไรมึง โคตรพ่อไง
เอ้ย
คุยเลย
เอาซื้อของไม่ได้เลย
นางฟ้ากับควายอะไรเนี่ย
ฮะไอ้เหี้ยยิงขาหมู ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีตัวพี่ข้างหน้ามีตัวพี่เฮ้ยเฮ้ย เออ มีมียิงไอ้บอลยิงไอ้บอลเออสวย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 
อุ้ยอัพธรรมะอุ้ยธรรมะ
เฮ้ยอย่างงไปเนอะ
มึงมีเปล่ามาอนิเมะอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แม่ใครอ่ะ
ร้องไปกับฟ้า หิวข้าวอ่ะเนี่ยกลับบ้านไปไปกินข้าว
หาก่อนหาก่อนเพชร
กินครับ
เขาให้เปิดร้านค้า
เขาไปเปิดร้านขายมาม่าว่ะ ร้านข้าวครับร้านป้ามา
เฮ้ยเพชรเจ็บเพชรเจ็บ เพชรเจ็บเอาไว้เออ ชุบได้เพชรชุบได้ เพชรเพชรสามเพชรสามเพชรสาม
Quadra kill.
ยาไม่มีว่ะ
โอ้ยเพียวตายคนแรกแน่นอนเลยเนี่ย
เพชรชุบได้ หนีเลยหนีไปเลยหนีไปเลยงดหนีไม่ได้
โทรศัพท์กูแม่งชาร์จเล่นไม่ได้เฮียชาร์จเล่นแล้วแต่ จะรั่ว โอ้ยจะล้วงนมกลัว
น้องนมที่อะไรกูหาเมาส์เนี่ยเมาส์อยู่ไหน
เออเออเออโคตรเกย์ไอ้ จะล้วงนมกลัว มันเป็นคนแบบนี้
มาคนดูมา ดูเพื่อนดูเพื่อน
เกมในเกม
ชนะครับ ที่หนึ่งครับบอกเลยรอบเนี้ย ชนะชนะชนะ เอา สวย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  ชนะข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี เออหลังหินหลังหิน สวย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  เราเล่นเป็นควายกันกลายเป็นโค้ชหมายแบนกอสซีขีด ชื่อนี้เขียนไม่ได้ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวัง ไอ้บอไอ้บอไอ้บอ ไอ้บอไอ้บอสวยสวย อ่า ที่หนึ่งครับตอนนี้ มาดิ อ่า มาทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ